ดูบรรยากาศค่ะลมแรงมากๆ กล้วยจะล้มละ <laughs> กล้วยเครือนี้จะล้มแล้ว ถ้าลมแรงไม่ได้กล้วยจะล้มเลย โอ้ยลมแรงมากวันนี้พัดเอาลมฝนไปหมดเลย นกบินสู้ลมไม่ได้ดูก็ถอยหลัง แรงมากๆ อันนี้อยู่บนบ้านบนระเบียง มาลุ้นกันว่า กล้วยจะล้มไหมนี่ ดูเขาหนักเครือ ต้นเล็กๆแต่เครือเขาใหญ่ เป็นกล้วยไข่เนาะกล้วยไข่ใหญ่ โอ้ยลมแรงมาก ลมแรงแบบนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะถ้าพื้นที่ไหน ลมแรง ก็ ระมัดระวังกันดีๆค่ะ พอลมมา ท้องฟ้าก็จะ เริ่มสว่าง ตอนแรกมืดตึ๊บเลย ฟังเสียงลม <laughs> ลมแรงมาก ในสวนนี้จะร่มรื่นนะ เห็นอุโมงค์ไหมคะ <laughs> ทางไหนมีลมมั่งคะ ทางนี้ลมแรงมาก บรรยากาศดีข้างบนบนบ้าน มานั่งออกกำลังกายแล้วก็ นั่งเล่นเพลินเลยค่ะดู บรรยากาศหลังบ้าน ดู บรรยากาศหน้าบ้านดูรถไฟเวลารถไฟมา จะเพลิดเพลินมาก <laughs> รถไฟจะมาทางนี้ ด้านนี้จะเป็นทางรถไฟ ด้านนี้จะเป็นหน้าบ้าน มองลงไปก็จะเห็นผัก ผักกำลังงาม ไม่ได้อยู่บ้าน วันนี้ไม่ได้อยู่บ้านพอแดดออกผัก เหี่ยวเลย <laughs> บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ นี่คือหน้าบ้านทางรถไฟ บ้านจะอยู่บนภูเขาสีคิ้วจะเป็นภูเขาเนาะ อากาศจะดี จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่จะมีลม ตลอดปี แต่บางทีก็ร้อนเหมือนกัน ทางนี้จะเป็นเขตเทศบาลแต่ก็บรรยากาศดีเหมือนอยู่ในป่าเลย ตื่นเช้ามากลางคืนมาจะมีเสียงนกเสียงกาทั้งวันทั้งคืน เขาจะเปลี่ยนกันร้องเนาะนก บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นสวนผัก จะปลูกผักไว้ จะเป็นพวกข่าตะไคร้ แล้วก็ใบเตยอะไรต่างๆ เวลาจะเก็บก็ง่าย ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่ติดตามแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่คอยให้การสนับสนุนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ทักทายกันมาโดยตลอดนะคะ นี่ลงมาก็จะเห็นดอกไม้เวลาลงบานมา ก็จะมีต้นสะเดา ผักกำลังงามอีกไม่ช้าก็จะได้เอาลงพื้น เอาลงดินลงแปลง เพราะว่าได้เวลาแล้วเล็กๆแบบนี้จะเจริญเติบโตไว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขุดแปลง ต้นกระเดา ต้นกระเดาตัดแต่งกิ่งแล้ว ต้นสะเดาเนาะ <laughs> ต้นกระเดา ตัดแต่งกิ่งแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะแตกยอด ลงมาก็จะเห็นกระเจียว ดอกกระเจียวสวยๆเลยค่ะ จะกินกับบ่กล้าพี่น้อง <laughs> อยากไว้สวยไว้งาม สวยงามมาก สวยไหมคะ ออกดอกเยอะเลย กินด้วย แล้วก็เอาไว้สวยงามด้วย มาทำไมครับ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ